วันที่เจ็ดกรกฎานะครับ เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้มาซ่อมข้าวมื้อที่สอง มื้อนี้มากับแม่เนาะครับ แม่เลาขอมานำ เลาอยากมาเบิ่งข้าวนาน่ะครับ ก็หลกกล้าคือเก่านั่นล่ะ เตรียมไปสามหม้องเก่าที่ซ่อมเมื่อวานเนาะครับ ที่ซ่อมบ่ทันแล้ว ต้นกล้าก็งามงามเนาะครับ หลกขึ้นมาป๊าดขนาดอ่อนๆอยู่เนาะครับผม ก็ลงไปดำหม้องที่ดำบ่ทันแล้วเมื่อวานนี่แหละครับผม เหลือบ่ทันหลายครับผม ค่อยๆดำไปเนาะครับ ดำแล้วก็ไปหลกมาสามเนาะครับตั้งหลายรอบ กว่าสิแล้วก็เมื่อยอยู่คือกัน ค่อยๆดำไปจั่งซี้ล่ะ คันสิจ้างเขาเจ้ามันก็พอกระเทินแหมครับ ไหนๆก็กลับมาบ้านแล้วก็เลยทดลองดำเนาะครับ เที่ยนี้ล่ะเที่ยที่สามนะครับ ปกติก็บ่เคยเฮ็ดนาคือกัน แต่ว่าเมื่อวานนี่ผลงานผ่านอยู่ครับผม ข้าวบ่ฟูเดะ ได้เที่ยวไปเอากล้าว่าซั้นตั้งหลายรอบนะครับผม หม้องใดมันห่างก็ซ่อม แต่ว่าก็ซ่อมบ่หลายดอก ซ่อมคราวเดียวก็แล้วเนาะครับ คันแม่นผู้เขาเจ้าชำนาญนี่แป๊บเดียวเสร็จ อันนี้มันเสียเวลานำไปหลกกล้านั่นล่ะ คันแม่นว่ามีกล้าพร้อมเนาะครับ เราซ่อมนี่แป๊บเดียวนี่ครับ ผลงานมื้อนี้เนาะครับ หลังจากที่ผมซ่อมกล้าเสร็จแล้วก็โดดน้ำตามเนาะครับ ล้างเนื้อล้างตัววิถีชีวิตบ้านเราเนาะ น้อยคนเดะสิได้พ้อแบบนี้ เพราะว่าอยู่แต่กรุงเทพเสร็จแล้วก็พากันกลับบ้าน เพราะว่าพ่อโทรนำเนาะครับ เลาท่ากินข้าวครับผม มื้อนี้มากับซาเล้งคู่ใจเนาะครับ ตอนนี้บ่มีหมาแล้วครับผม ฟ้าวกลับบ้านเตรียมตัวกลับกรุงเทพไปสู้งานต่อครับ